3 2เทค ตอนนี้ช่องอีสานพาแดกห่านะครับ ครับ ตาไม่ค่อยดีตาเป็นหัวยายครับ อีสานพาแดกห่าช่องพิกัดชาวนานะครับตอนนี้ผมกำลังล้างนะครับหม้อหุงข้าว นี่ครับ แล้ววันนี้พิกัดชาวนาพาแดกห่านะครับ จะมาทำ ปลาเจ่านะฮะ แต่ก่อนนี่ย่าผมทำให้กินแล้วผมกินอย่างเดียวไม่เคยทำนะฮะไม่เคยเลย จนอายุ40กว่าๆแล้วนะฮะแต่หน้ายังเด็กอยู่นะ ครับผมอายุ40กว่าแล้วไม่เคยนะฮะไม่เคยที่จะทำ ปลาเจ่าวันนี้เมนูนะฮะเดี๋ยวล้างหม้อก่อน ครับ ล้างหม้อให้เอี่ยมนะครับ เดี๋ยวขอใส่อนุญาตใส่หูฟังนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะทำปลาเจ่า แบบตามมีตามเกิดนะฮะของไม่ครบนะ ก็ได้ของ อะไรนะโปรโมชั่นจาก อาดับนะครับบ้านด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย ขอหอมเข้ามานะซอยไปเรียบร้อยแล้วนะหอม นี่นะครับ ซอยหอมไปเสร็จแล้วเราก็ได้น้ำตาลมานะครับเดี๋ยวจะลองทำ ปลาเจ่าพาไปกินปลาเจ่าสูตรพิกัดชาวนาพาแดกห่านะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อในเทป2ครับ ตอนนี้เราก็ ตั้งน้ำมันไว้แล้วนะครับก็เอาหัวหอมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ หัวหอมปั๊บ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 ซอยเสร็จ ใส่เลยครับกระทะไม่มีนะครับนี่ครับ พิกัดชาวนาพาแดกห่าก็ง่ายๆครับ หม้อหุงข้าวนะครับใส่ไปแล้ว โอเค แล้วก็ทำการคนครับ นะครับ ระวังไฟดูดด้วยนะนี่ครับปลาเจ่า โอ้โหหน้าตาน่าทานมาก มาข้าวดีดแล้วนะ ต้องใส่เข้าไปนะ นี่ครับ โอเคไฟไม่ดูดนะ จับจุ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 บ อ๋อน้ำมันเหลือหน่อยเทนะฮะ แต่ไม่ต้องใส่ถุงไปนะครับ โอเค กลิ่น ยังไม่ออกนะฮะ หม้อข้าวยังไม่ร้อนนะ นี่ครับ ไม่เกี่ยวกับเมนูนะไข่เยี่ยวม้า นะครับ อ้าวตอนนี้มาแล้วกลิ่นมาแล้วนะครับนี่ครับ กลิ่นเริ่มมาแล้วไปดูด้านในกันครับ ว้าว โอ้โห ได้ให้เห็นชัดๆครับ จริงๆมันต้องมีเครื่องเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเราทำตามมีตามเกิดนะครับ ก็มาลองชิมดูว่าหวานพอดีหรือยัง โอเคครับลองชิมดู ดูหน้าตา หวานอยู่แต่หวานน้อยนะครับ น้ำตาลมีครับขอเขามากครับ ของเราเองไม่มีนะครับใส่ไปเลยครับหมดนี้ครับเชื่อมไปเลยอร่อย แล้วก็เติมน้ำไปหน่อยรู้สึกว่ามันเค็มดี รสชาติก็เหมือนของย่าผมนะครับก็ อร่อยฮะ เติมน้ำไปหน่อย ชู จริงๆตามหลักก็เขาจะมีหอม กระเทียมนะครับ แล้วก็ จะมีพริก เม็ดใหญ่ๆเขาเรียกอะไร นะใครรู้ช่วยตอบนะคำไม่นะไอพริกที่เขาขายเม็ดขนาดเนี้ย ไม่ใช่พริกแก้วไม่ใช่พริกขี้หนูนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะเขาเรียกพริกอะไรนะ ครับผมเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ ปลาเจ่า นี่ครับ ไข่เยี่ยวม้าที่ปอกไว้นะครับ3 ลูกทำไงครับ เมนูพิเศษนะครับเอาใส่เลยครับ โอเค ไอที่ใส่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่เมนูแปลกอะไรนะครับถ้วยไม่ได้ล้าง ไหนๆก็จะกินแล้วมันก็ลงไปอยู่ในท้องนะ ก็ ใส่วิธีเดียวไปเลยนะฮะอบ ปิดฝา โอเคครับไม่ต้องเอาไปเทใส่จานนะฮะเทใส่จานแล้วเอามาให้ดูเพราะว่าผมเห็นเขาทำอาหารหลายช่อง YouTube นะเขาก็ทำกันอย่างนั้นพอทำอาหารเสร็จเทใส่จานแล้วก็แต่งให้มันสวยอันนี้ พิกัดพาเด็กหาง่ายๆครับเสร็จแล้วครับไม่ต้องเทใส่แล้วกันนะใครอยากดูเดี๋ยวไปดู ติดตาม Facebook ผม ชายกลางกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวเอาไปลงในเฟซแล้วกัน ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับว่าจะไม่เอาลงฮะสุดท้ายก็ต้องเหมือนช่องอื่นนะครับ เราใส่ไข่เยี่ยวม้าไปนะครับกินข้าว ก็อย่าลืมนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับในช่องเราก็คือนี่นะครับ อย่าเส้นนะฮะตาเรือจุดๆๆนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะครับผมก็มุกตลกไปงั้นนะครับ โอเคครับก็เหมือนเดิมติดตามช่องพิกัดชาวนาต่อให้นิดนึงโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย